นี่ดูเห็นไหม หล่นลงไปเนี่ยไม่ได้รู้อันตรายเลยนั่นน่ะเดี๋ยวดู เห็นไหมดู ต้องเอาคอกออกแล้ว
เออถึงเจ้า เออถึงเจ้าเอาเก็บมา ช่วยหน่อย ไปช่วยเก็บมา เอามานี่
ไปให้อาม่าดิลูกไป
เก็บมาเร็วถึงเจ้า ไหน เสื้อผ้าย่ำยี่หมดเลยดูสิ ไรใส่ทักทีค้นแล้วค้นอีกเห็นไหม เอาทำไม ไม่มีชิ้นดีเลย
จริงมันจะติ้งไงติ้งอย่างเดียวเลย
เอาผ้าหนูมา ไปเอาผ้าหนูมา
อานะแมวตรงนี้นี่ผ้านี้นี่ผ้าอ้อมหนูนี่ เห็นไหมอยากช่วย
นะ ไหนผ้าอ้อม นูอนุ นูอนุ เอามา